สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวบ้านคนดูกัน แต่ว่าวันนี้เราลองมาอัดหน้าจอในคอมครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะ จะมาเริ่มกันที่ ไอ ดี แรกกันเลยนะคะ จะบอกว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันนานมากนะคะ เราก็ไปขุดมาจากคลิปเก่าๆแล้วกันนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามา search กันเลยนะคะ ทุกคน ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ลองมาเล่นกันในคอม เออในโน้ตบุ๊กนะคะ ทุกคนไม่ใช่คอมนะ มันก็เลยจะดูแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็จะพยายามเล่นให้มันดู smooth กว่าเดิมนะคะ ดู smooth ยิ่งขึ้นนะ อันนี้ก็จะลองเป็นคลิปง่ายๆไปก่อนนะคะ อ่า งานข้างบ้านนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูของน้องคนนี้กันนะคะ ทุกคน โอเค มันจะอยู่หน้าบ้านเรานะคะ ตรงบ้านเรานั่นแหละทุกคน อ่าเดี๋ยวเราจะจับมือรุ่นพี่ไปด้วยดีกว่านะคะ ทุกคน ไปค่ะรุ่นพี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห ร้านนะคะ ร้านเค้กนะคะ ทุกคน ร้านเค้กหรูหราหมาเห่ามาก แล้วก็มีเป็นแบบเหมือนร้านอาหารตรงนี้นะคะ ซูชิบาร์นะคะ แล้วก็มีราเมงด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นช่วงที่เกมอัปเดตมาแรกๆเลยนะคะ ที่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้นะคะ อืม ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูกันอีกแถบหนึ่งดีกว่านะคะ เหมือนจะเห็นตึกสูงๆตรงด้านนู้นนะคะ ทุกคน อันนี้อยู่ตรงคาเฟ่เลยนะคะ คาเฟ่เชอรี่แคทนะคะ อุ้ยทุกคนใครทำอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่า เอ่อ เวทีอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็อุ้ยทุกคนมีตึกด้วยนะ เดี๋ยวขอแบบปรับมุมมองแบบเห็น เห็นมุมมองสูงๆนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ มาจ้าทุกคน โอ้โห ทุกคนดู คือแบบเลิศอะ นี่คือเป็นผู้คนที่มาดูคอนเสิร์ตนะคะ จะเรียกคอนเสิร์ตได้ไหม มันเหมือนเป็นงานแสดงโชว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ สวยงามมากค่ะ มาเดี๋ยวเรามาทำหน้าจอโล่งกันดีกว่านะคะ อ่า นี่ทุกคนเป็นไงสวยงามมาก ดู เออ ก็คือแบบดีมากเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถมาเล่นกันได้นะคะ ไอ ดี ของคนนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้เดี๋ยวเหมือนจะมีอีกแถบหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะคะ อุ้ยทุกคนตรงนี้แบบเสาไฟฟ้าแบบระยงระยะไปแถบนู้นเลยนะคะ พูดอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะ จะไปดู ไอ ดี ที่สองกันแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ที่สองกันดีกว่านะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี ที่สองกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามา search ไอ ดี กันเลยนะคะทุกคน เอ ไอ ดี ของน้องคนนี้จะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ วันนี้มีแค่สาม ไอ ดี เท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยก็ไปค้นมาเนาะ ไอ ดี เก่าๆนะคะ ก็เอามา เล่นกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มาค่ะ รอโหลดก่อนนะคะ ร้านคาเฟ่เค้กนะคะ เอ๊ะอยู่ข้างๆนี่เองนะ เอ๊ะมาเหมือนจะอยู่ตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอปรับเป็นอันนี้ก่อนดีกว่านะคะ ปรับแบบหน้าจอหมุนก่อนนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ โอ้โหทุกคนร้านเค้กสีชมพู จุดคิดเงินนะคะ สร้างจากช่องอิงอิง Lovely Vivi Channel นะคะ น้องอิงอิงนะคะ อันนี้เป็นจุดคิดเงินนะคะ จุดคิดเงินแล้วก็จุดเลือกเค้กนะคะ น่ารักมากเลย น้องอิงอิงนะคะ นี่เป็นร้านแบบร้านนั่งชิมเค้กนั่งกินเค้กอย่างนี้นะคะ เหมือนจะมี เค้กอยู่ด้านบนหลังคาร้านด้วยนะคะ เราเพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ที่สามกันเลยดีกว่านะคะ สวยมากเลยเดี๋ยวกดไลค์ให้เลยนะคะ กดไลค์ให้แล้วนะคะ น้องอิงอิงนี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี สุดท้ายกันนะคะ เดี๋ยวเราลบอันนี้ก่อนนะคะทุกคน เป็น ไอ ดี สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามา search ไอ ดี กันเลยนะคะ จะบอกว่าจะช้าหน่อยนะทุกคนเนื่องจากว่าเราจะต้องดู ไอ ดี ที่มีคนส่งมาในคอมเมนต์นะคะ มาเดี๋ยวมา search กันเลยนะคะ โอเคไปเลยนะคะ บ้านข้างล่างสีฟ้าบ้านข้างบนสีม่วงอ่อนอุ้ยน่าสนใจนะคะเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนนะ เอ๊ะอุ้ยทุกคนตรงนั้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ มาบ้านนี้น่าสนใจมากนะคะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ น่าจะเข้าทางหลังบ้านนะคะ เห็นประตูแล้วนะสีฟ้า นี่ค่ะทุกคนเข้าทางหลังบ้านนะคะ เป็นไงคะทุกคนอันนี้เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัว คือน่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะมันติด <laughs> ก็จะบังคับยากนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะโหห้องน้ำนี่แอบโป๊เปลือยอยู่นะ เพราะว่าเป็นกระจกนะคะทุกคน เออแต่ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีโซนแบบดูทีวี โซนกินข้าวอะไรแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน น่ารักสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันดีกว่านะคะ เขามีเป็นบันไดขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้เหมือนจะต้องกระโดดนะคะอ่ากระโดดขึ้นมานะคะ เป็นห้องนอนสีม่วงอ่อนนะคะ โอ้โห คือน่ารักมาก มีรูปหัวใจด้วยนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นกระจกนะคะ เอ้ย ชอบความสร้างสรรค์นะคะ อันนี้ก็ลองมาเล่นของน้องๆกันได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยมี ไอ ดี ที่เราอยากให้เรารีวิวเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เราเนี่ยพร้อมที่จะไปดู ไอ ดี ของทุกคนเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะกับ อี พี เที่ยวบ้านคนดูนะคะ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดได้แล้วนะคะ ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ทำนานห่างหายไปนานเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราอัดในโน้ตบุ๊กครั้งแรกนะคะ มันก็เลยจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวกดไลค์ให้น้องเขาก่อนนะคะ อุ๊ย อันนี้เหมือนเราจะกดไลค์ไปแล้วหรือเปล่า โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ เที่ยวบ้านคนดูนะคะ บ๊ายบาย